สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันอังคารที่ 23 ธันวาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 23 ธันวาคมอายุ 18 ขึ้นไป แล้วทุกท่านที่เกิดในวันอังคารทุกๆเดือนเกิด ทุกๆปีพศนะคะ เรามาเริ่มต้นกันค่ะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็โชคลาภของเรานะคะ ไพ่ใบแรกคือ Knight of Swords บวกนะ Queen of Pentacles สู้แล้วได้แน่นอนนะคะ เชื่อว่าการแสวงหาหนทางของท่านจะประสบความสำเร็จส่งผลให้ท่านได้งานที่มั่นคง ได้เงินที่มั่นคง จะมีรูปแบบงานใหม่ๆเข้ามานะคะ เชื่อว่าท่านจะประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องของตำแหน่งงานจากการที่รอคอยประสบความสำเร็จแล้วนะ ถึงเวลาขอให้ทุกท่านโชคดี มีตำแหน่งงานที่ดีมั่นคงมากขึ้น แล้วมีหน้าที่การงานที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของการเงินในบัญชีของท่านไพ่ใบแรกคือ Queen of Swords บวกแล้วบวกดาบนะคะ แม่ไม้9เหรียญ เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ ดาบแล้วเหรียญนะคะ อันนี้ดาบแล้วเหรียญเช่นกัน แสดงว่าท่านจะมีโอกาสโชคดีจากโชคลาภลาภลอยที่เหมือนรอคอยนะคะ การแบ่งปันทรัพย์สินที่เหมือนมีข้อตกลงที่ไม่ลงตัว หรือแม้แต่การลงทุนที่เหมือนไม่ประสบความสำเร็จในช่วงแรก มีความตั้งใจ แล้วประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มั่นคงจากการเงิน การลงทุน การแบ่งปันทรัพย์สิน แล้วก็จากโชคลาภลาภลอย ให้ซื้อกับผู้หญิงนะ มีโอกาสโชคดีมากกว่า ขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรักไพ่ใบแรกคือ โอ้ Wheel of Fortune บวกร้อยนะคะ Temperance ความเปลี่ยนแปลง Major ทั้งสองใบเลย ทำนายว่าอันนี้เป็นไพ่กงล้อมหาโชค มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน มีโอกาสที่จะได้เติมเต็มความรัก ความรักที่ดูเหมือนมีความไม่สบายใจ ด้วยความโชคดีของเราจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งยิ่งขึ้นนะ ขอให้ท่านสมหวังในรัก ได้แต่งงาน ได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่มีกำลังใจให้นะคะ เมตตาให้กันและกันนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพ ไพ่ใบแรกคือ Knight of Cups บวก Major นะคะ แล้วก็โอ้ The Chariot บวก Major เช่นกัน สังเกตดูภาพนะ อันนี้เป็นขาวดำนะ ทำนายว่าการควบคุมสุขภาพร่างกายนะคะ เหมือนกับคุณหมอชี้ทางให้เราแล้วเนี่ย เรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงให้ทำแบบนั้นนะ ทุกท่านคะ เป็นไพ่บวกทั้งสองใบ เชื่อว่าอาการเจ็บป่วยของท่านจะหายวันหายคืน การผ่าตัดลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แม้ท่านป่วยเพียงเล็กน้อยให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ อย่าปล่อยผ่านนะคะ แล้วก็ทานอาหารให้ที่มีประโยชน์ออกกำลังกาย นอนหลับให้เพียงพอช่วยได้จริงๆนะคะ ทีนี้เรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นเรื่องที่จำเป็นนะ อยากให้ทุกคนฝึกทำกันนะคะ ไม่ท่านจะอยู่ในศาสนาไหนนะคะ เล็กๆน้อยๆให้ทำกัน อย่างน้อยมีวินัยนะคะ วันละ5นาที 10นาที ถือเป็นเรื่องที่ดีทั้งสภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายนะคะ ขอให้ทุกท่านเพียรทำกันนะคะ การสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภและลาภลอยไพ่ไปแล้ว The Sun สามเหรียญคนคุยกัน เพื่อนๆบอกมามีความโชคดีคนบนฟ้านี่สามเหรียญคนคุยกันก็จะมีหลุมดำคนบนฟ้าบอกมาก็มีความโชคดีเหมือนกันนะคะสมมติเราได้ยินใครพูดมาอะไรเงี้ยเรื่องของโชคลาภลาภลอยแม่เชื่อว่ามีโอกาสเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่สามเหรียญไพ่ใหญ่นะคะเป็นไพ่สว่างมากสามเหรียญคนคุยกันเป็นไพ่เงินอยู่แล้วแล้วก็เป็นไพ่คนคุยกันซึ่งหมายถึงคนที่รอบข้างเราที่เขาสื่อสารให้เราเนี่ยมีโชคดีส่งโชคดีมาจากตรงนั้นนะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีจากโชคลาภลาภลอยกันนะคะลักษณะของคนวันอังคารนะเป็นคนที่กล้าหาญใจร้อนนะคะแล้วก็เหมือนมีความที่ กดดันสูงแต่เชื่อว่าด้วยความที่มีความตั้งใจดีเนี่ยปรารถนาดีส่งผลให้ทุกๆเรื่องเป็นเรื่องที่ดีนะคะ สีที่ดีคือแดงชมพูส้มสีไม่ดีคือเขียวฟ้าเลขที่ดีคือ9 6 12 15 21นะคะสุขภาพที่ควรระวังระบบภายในระบบความดันเลือดแล้วก็ไมเกรนความเครียดนะคะวันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่23ธันวาคมนะคะขออวยพรให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะมีความสุขก้าวหน้าก้าวไกลไปในทุกๆเส้นทางเลยนะคะมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้นะคะไม่ขัดสนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ